พาไปชมความสามารถของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยหรือว่าหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์จากอเมริกากันบ้างนะคะ ล่าสุดก็ปล่อยคลิปความสามารถในการเดินการยกของได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวมากทำให้เราเชื่อยิ่งขึ้นไปอีกค่ะว่า การนำหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์มาช่วยงานในมิติต่างๆ นั้น อาจจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่เราคาดการณ์เอาไว้ค่ะ
หลังจากใช้เวลาเพียงแค่ 12 เดือนในการพัฒนาล่าสุดบริษัท Figure บริษัทหุ่นยนต์จากสหรัฐก็ได้เปิดตัววิดีโอแสดงความสามารถของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์หรือว่าหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ของบริษัทที่สามารถเดินได้อย่างมีชีวิตชีวาทำให้ดูเหมือนว่าการใช้งานจริงของหุ่นยนต์ตัวนี้อาจจะอยู่อีกไม่ไกลค่ะ โดยหุ่นยนต์ที่บริษัทพัฒนาขึ้นมามีชื่อว่า Figure 01 ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 168 เซนติเมตรหนัก 60 กิโลกรัม รองรับการยกขนย้ายสิ่งของน้ำหนักสูงสุด 20 กิโลกรัม โดยใช้พลังงานไฟฟ้าทำงานต่อเนื่องได้ 5 ชั่วโมง และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด 4.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวหุ่นยนต์ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่ทางบริษัทอ้างว่าจะสามารถคิด เรียนรู้ โต้ตอบ และช่วยเหลือมนุษย์ในการทำงานได้ รวมไปถึงมีความสามารถในการเคลื่อนไหวและทำงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายได้โดยอัตโนมัติ โดยเป้าหมายในการออกแบบหุ่นยนต์รุ่นนี้ บริษัทมองว่าคือการสร้างหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่สามารถทำงานได้จริงโดยเร็วที่สุด โดยเริ่มจากงานง่ายๆค่ะ เช่นช่วยงานเคลื่อนย้ายสิ่งของในคลังสินค้า จากนั้นจึงขยายขีดความสามารถในการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจากวิดีโอที่เผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงความสามารถของหุ่นยนต์ Figure 01 ที่เดินได้ค่อนข้างรวดเร็ว ราบรื่น โดยสื่อต่างประเทศอย่าง New Atlas ตั้งข้อสังเกตว่ามันค่อนข้างเดินได้เป็นธรรมชาติกว่าหุ่นยนต์จากบริษัทเทสลาที่ปล่อยวิดีโอแสดงความสามารถออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยเป้าหมายต่อไปของทีมพัฒนา Figure ก็คือการแสดงให้เห็นถึงต้นแบบของหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ ที่ได้รับการอัปเกรดความสามารถ และสาธิตการใช้งานหุ่นยนต์เพิ่มเติมภายในสิ้นปีนี้ รวมถึงจะพัฒนาต่อยอดให้หุ่นยนต์สามารถทำงานสนับสนุนได้ ทั้งในด้านอุตสาหกรรมการผลิต โลจิสติก คลังสินค้า และการค้าปลีก ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ